ได้ oral sex ให้กับผู้หญิงนะคะ แล้วทีนี้เกิดปัญหาตามมาคือรู้สึกว่าคันลิ้นเนี่ยนะคะคันที่ลิ้นเนี่ยค่ะคุณหมอหลังจาก oral sex มันเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะติดโรคอะไรหรือว่าเขากังวลแล้วก็กลุ้มใจไปเองค่ะ
ไปตรวจเลยค่ะว่าลิ้นเป็นไร
อืม
นะคะ ไปตรวจเลยว่าเป็นเชื้อราเป็นเริม โอ้โหแล้วก็มีซิฟิลิสที่ลิ้นด้วยนะคะ
ซิฟิลิสที่ลิ้นเลยเหรอคะ
ก็ ใช่ใช่เป็นแผล
โอ้ ค่ะ
ริมแข็งที่ลิ้นนะคะซึ่งเจอไม่บ่อยแต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้โรคที่เราเจอไม่บ่อยมันเจอ
ค่ะ
นะคะ
<chuckles> ค่ะ
มันเจอต้องระมัดระวังก็สรุปว่าคันลิ้นไปตรวจเลยค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ที่ยิ่งถ้าเราสูบบุหรี่ แล้วไป oral sex เนี่ยอันนี้ก็จะยิ่งติดเชื้อกันไปใหญ่เลยนะคะหรือนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันตรายนะคะ
อ๋อ ค่ะคุณหมอคะกรณีที่สูบบุหรี่ผู้ชายสูบบุหรี่เนี่ยนะคะแล้วไปเป็นฝ่าย oral sex ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายหญิงแบบนี้เสี่ยงกว่าการที่มีอะไรกับคนที่ไม่สูบบุหรี่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะบุหรี่เนี่ยนะคะทำให้เรียกว่าไฮยีนหรือสุขภาพช่องปากไม่ดีฟันผุ
อืมอืม
นะคะ ปากเหม็นนะคะแล้วก็มีแผลที่ปากส่วนใหญ่จะเป็นเริม นะคะ
ค่ะค่ะ
พอเราแล้วชาวบ้านก็จะเรียกว่าแผลร้อนในนะคะประชาชนก็เรียกแผลร้อนในอันนี้เวลามี
อืม
oral sex ก็จะโรคเหล่านี้ไปติดฝ่ายหญิงได้ โรคเชื้อโรคตัวร้ายเชื้อโรคนะคะเชื้อโรคตัวที่อยู่ในช่องปากนะคะเชื้อราเชื้อเริมนะคะได้หลายเชื้อทีเดียว
อืม ค่ะ
รักคืออะไร